มันเป็นรถที่นะครับอายุ สิบหก ปี กับสภาพรถแบบนี้นะครับยังได้เบาะหนังนะครับตามสภาพนะครับแต่สิ่งใดนะครับมันชำรุดมันเสียหายนะครับอยากให้เราทำให้นะครับเราทำให้อยู่แล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับได้ยินชัดนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตองหนึ่งนะครับกับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมตองหนึ่งเช่นเดิมนะครับวันนี้จะนำรถตู้นะครับ หัวจรวด นะครับเห็นทรงแบบนี้ก็รู้เลยนะครับว่าหัวจรวด หัวจรวดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ สองพันสี่ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับสภาพนะครับผมต้องขอเรียนแจ้งท่านลูกค้าเลยนะครับผม แจ้งไว้เลยนะครับว่า สภาพนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับแล้วก็ขับดีนะราคานะครับอยู่หน้าเว็บไซต์นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายนะวันนี้ตองหนึ่งลดให้ไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต้องตองหนึ่งเท่านั้นนะครับต้องตองหนึ่งเท่านั้น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับย้ำนะครับจาก สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายนะครับวันนี้เหลือแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคลิปวิดีโอนี้กันชนนะครับกันชนมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับรถรุ่นนี้นะครับเขาจะฮิตมากนะครับเรื่อง ใส่ตกแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะตัวนี้จะเป็นหลังคาสูงนะครับ เป็นสีขาวนะครับไฟข้างๆยังใสนะครับไฟหน้าจะขุ่นมัวบ้างนะครับตามระยะการเวลาแต่จะทำการนะครับขัดให้ใหม่นะครับให้มันดูดีขึ้นนะรถคันนี้นะครับได้ล้อแม็กมาด้วย นะครับได้ล้อแม็กมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ ล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็ เป็นลายของเขานะครับเห็นไหมครับมันแข็งแรงทนทานนะครับพวกล้อแม็กนะครับยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะยางอยู่ประมาณสักปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นช่วงยาวนะครับช่วงยาวจะเป็นลักษณะไหนมาครับอธิบาย นะครับช่วงยาวนะครับจะเป็นลักษณะนี้มันจะมีตัวเพิ่มขึ้นมาเหมือนตัวแคปถ้าเป็นช่วงสั้นนะครับตัวนี้จะไม่มี เห็นไหมครับเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในก่อนนะครับเปิดให้ดูภายในอ่าให้ดูนะครับว่ารถปี สองพันสี่ นะครับบอกกันตามตรงนะครับท่านลูกค้าครับ มันเป็นรถที่นะครับอายุ สิบหก ปีกับสภาพรถแบบนี้นะครับยังได้เบาะหนังนะครับตามสภาพนะครับแต่สิ่งใดนะครับมันชำรุดมันเสียหายนะครับอยากให้เราทำให้นะครับเราทำให้อยู่แล้วนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะหลายคนบอกว่าแล้วมันยังจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าตองหนึ่งบอกได้เลยว่ามันยังจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ต้องเรียนแจ้งนะครับว่าจัดได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าประวัติดีๆก็จัดได้อยู่ประมาณถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับกำตัง นะกำตังกันมาเลยนะครับประมาณ สักห้าหมื่นหกหมื่นนะครับกำตังมานะครับห้าหรือหกหมื่นนะครับหรือจะซื้อสดก็ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเบาะพับลงยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับของเขาพับเอง อัตโนมัตินะครับ นะดูข้างหลังนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะเบาะยาวนะครับนั่งได้สี่แถวนะครับลูกค้าครับ นั่งได้สี่แถวนะครับแล้วก็ดูจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับดูความเรียบร้อยนะครับดูความสะอาดนะครับรถใช้งานได้จริงนะแล้วก็ ติดสัญญาณไฟมาเรียบร้อยนะครับและสิ่งนะครับที่มาอีกนะครับกันชนกันชนนะครับเห็นไหมครับแข็งแรงนะครับช่วยนะครับป้องกันได้นะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะชนหนักชนเบาชนนะครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ถ้าเกิดกระทบกระทั่งนะครับไม่แรงมากเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับกันได้นะแข็งแรงและให้ดูนะครับว่าแอร์นะครับมีตู้หน้าตู้หลังแล้วก็แต่ง วี ไอ พี เบาะหนังนะครับสภาพใหม่ยังไม่ขาดพื้นใหม่ๆทำความสะอาดง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้ดูต่อ นะครับดูฝั่งนะครับคนขับบ้างนะครับ ฝั่งคนขับ ประตู นะครับหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะครับแผงข้าง แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องเรียนแจ้งนะครับว่าในยุคนั้นนะครับยังเป็นมือหมุนแบบนี้ นะ แข็งแรงทนทานนะครับเป็นมือหมุนนะครับ อ่าให้ดูเลยนะครับว่ามกยังอยู่ นะตรงนี้อะไรนะครับเลขนะครับ เลขตัวถังไม่มีผุนะครับไม่มีตอกใหม่ อ่านะครับสตาร์ทเครื่องดูนะครับไม่ต้องเตรียมนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ทีเดียวติด กำลังเครื่องดีนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับน้ำมันไม่เยิ้ม นะครับวันนี้ตองหนึ่งต้องจากกันไปแล้วครับสวัสดีครับ